สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ฝนไม่ตกหน้าร้านก็เปิดนะครับ ถึงฝนตกก็เปิดอยู่ดีครับ ออกมาขายทุกวันครับช่วงนี้ หมูหันมีราคาให้เลือกหลายราคานะครับ เริ่มต้นที่พันห้าถึงสามพันบาท หน้าร้านแบ่งขายครึ่งตัวครับ สนใจสอบถาม ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ สาม สอง หรือทักเพจหมูหันวรรณิภาเพจสองมาก็ได้นะครับ เศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้เราก็มีโปรโมชั่นนะฮะ ขายกันไซส์ใหญ่ๆกันเลยครับ ในราคาย่อมเยานะฮะ สอบถามกันเข้ามาดูได้นะครับผม สั่งได้ทุกวันเลยนะครับ หมูหันวรรณิภา จังหวัดอุดรครับ